สวัสดีค่ะ เจ้าหญิงภูฏาน ทอดพระเนตรแฟชั่นกูตูสัญชาติไทย เซเลบแถวหน้าร่วมงานอย่างคับคั่ง หลังจากสร้างชื่อเสียงให้วงการแฟชั่นไทย ได้โด่งดังในระดับโลกอย่างงดงามมากกว่า สอง ปีสำหรับแบรนด์แฟชั่น และชุดเจ้าสาวชั้นนำที่โดดเด่น โดยเอกลักษณ์การตัดเย็บในระดับกูตู อย่างลาสเทล ซึ่งกำลังโลดแล่น และน่าจับตามองเป็นอย่างมาก ตั้งแต่ผลงานแฟชั่นโชว์เปิดตัวแบรนด์ครั้งแรกที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส เมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ได้รับเสียงชื่นชมจากเหล่าคนแฟชั่นอย่างท่วมท้น เกี่ยวกับผลงานการออกแบบลายปักอันเป็นเอกลักษณ์ อีกทั้งยังขึ้นแท่นแบรนด์โปรดของเหล่าเจ้าหญิง ราชนิกูล และคนดังระดับโลกมาแล้วมากมาย ล่าสุดเจนทิพย์วิภา กิจอัครานนท์ ดีไซเนอร์ฝีมือเฉียบ และผู้ก่อตั้งลัสเทล ได้จัดงานแฟชั่นโชว์ครั้งยิ่งใหญ่ครั้งแรกในเมืองไทย โดยได้รับเกียรติจากเหล่าคนดังเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง พร้อมอวดโฉมผลงานดีไซน์อันประณีตบรรจง ในคอลเลกชันกูตูล่าสุด ที่ชื่อว่า Traverse Le Temps จากแรงบันดาลใจอันงดงามเกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยวผ่านกาลเวลาที่หยิบยกมาจากบทกวีของลินดาปาสแตน ถ่ายทอดสู่ผลงานอาภรณ์อันเป็นเอกลักษณ์ที่พร้อมอวดโฉมให้ได้รับชมกันอย่างใกล้ชิด โดยในงานได้รับเกียรติจากเจ้าหญิงเคซังโชเดนวังชุกแห่งภูฏานที่เสด็จเยือนเมืองไทยเพื่อเข้าร่วมงานแฟชั่นโชว์ครั้งนี้โดยเฉพาะ รวมถึงเหล่าเซเลบริตี้แถวหน้าของเมืองไทยที่ตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง อาทิ นวลพันธ์ล่ำซำ ศรีกัญญาศักดิเดช ภานุพันธ์ พลอยวารินทรงปกรณ์ ซอนยาสิงหะ ธีรวรรณเตชะอุบล สุรัชนีลิ้มอติบูล คณะชัย วรรณาเบญจรงคกุล นักแสดงสาวชื่อดังอย่างแอนทองประสม และอีกมากมาย